สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เหมือนเดิมครับนครแดงโปรโมชั่น พามาที่ แม่น้ำปัตตานีเหมือนเดิมครับ
สู้ไม่ได้หรอก
ที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้ในกลางแม่น้ำก็คือ เรือโยงนะครับ หรือเรือลากนะครับ มีหน้าที่โยงหรือลากเรือประมง ออกจากท่าเรือ ในแม่น้ำปัตตานีออกสู่ทะเลอ่าวไทย และ ลากเรือจากประมงที่กลับจากหาปลาที่ทะเลอ่าวไทยเข้าท่าเรือประมง หรือสะพานปลานะครับเอาปลามาขึ้นขายนะครับ นี่ครับกำลังแล่นมาต่อหน้าเรานะครับท่านผู้ชมครับ เรือโยง พละกำลังมหาศาลครับ นี่ครับมาแล้วครับ
โอ้ข้าชอบมุดหน้า
นี่ครับ นี่มาแล้วครับ จอมพลังแห่งแม่น้ำปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ กำลังจะเข้า สู่ท่าเรือประมงนะครับ นี่ครับ รับตาเราแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเรือนะครับ ว่า เรือเนี่ย มีพละกำลังมหาศาลอย่างนี้ใช้เครื่องยนต์อะไรนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ นี่ครับ เรามาดู ลำเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เข้าท่าเทียบเรือเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เราไปดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์อะไรนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ เป็นเครื่องนิสสัน V10 นะครับ 10 สูบนะครับข้างละ 5 นะครับท่านผู้ชมครับ เสียงกระหึ่มเลยนะครับ แรงม้าเนี่ย350 แรงม้าครับท่านผู้ชมครับ นิสสันดีเซล V10 10 สูบนะครับ 10 ลูกสูบนะครับท่านผู้ชมครับ พลังมหาศาลครับ ครับก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ